สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โตมาโตปาปิก้า ชาแนลนะคะ เอาหลังจากไปเที่ยวมาเที่ยว ไปเดินวันละสิบสี่กิโลนะคะ ไปทุกวันนะคะ เราลองมาอัปเดตอาหารนะคะ อยากกินมากส้มตำนะคะ อากาศก็หนาวหนาว อากาศหนาวมากเลย มาดูนะคะโมเออไปซื้อของมา อยากกินส้มตำปูก็มีนะคะ เครื่องมีครบนะคะวันนี้เครื่องมีครบ อ่ามาดูมะละกอช่วงโควิดสิโควิดรอบสองนี่มันเป็นยังไง ลูกนี้นะคะ เจ็ดจุดหกแปด อี ยูโรนะคะยูโร นะคะ ตอนนี้ยูโรหนึ่งมันเท่าไหร่สามสิบหกกว่าๆแล้วมั้ง น่าจะสามสิบหก อันนี้บักกอกบักกอกบักกอกค่ะบักกอก บักกอกนี่ ไม่รู้เอาบินไปไหน <laughs> บินขยำทิ้งแล้วมั้งเออซื้อ ไม่รู้บินไว้ตรงไหนนะคะ บักกอกสองลูก เกือบสามยูโรอ่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าพ่อใหญ่ไม้ไม่ได้โฆษณาให้แกหรอก แต่เขาตำอร่อยนะ อันนี้เกือบหกเหมือนกัน เอาบินทิ้งไปไอ้อันนี้มัน ไม่ได้ติดราคา แต่มันมันมีบินอยู่ เอาบินทิ้งไปนะคะ เดี๋ยว <laughs> มาดูว่า มาละตำส้มตำเนาะ อยู่ต่างประเทศเนาะอยู่เมืองนอก อยู่ก็ยากกินก็ยากอากาศก็หนาว หนาว วันนี้เขาบอกว่าหิมะจะตกมันก็ยังไม่ตกเพราะมันเย็นมากเลยข้างนอกนะคะ เย็นมากเลย เดี๋ยวมันยังไม่ตกแต่มันมันมันเริ่ม วันนี้มันน่าจะติดลบแล้วล่ะลบหนึ่ง ลบหนึ่งแต่มันไม่เยอะไงมันก็เลยยังไม่มีอะไร นะคะ เดี๋ยวจะพาตำส้มตำวันนี้นะคะส้มตำแซ่บๆนะคะรอสักครู่ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ส้มตำเนเธอร์แลนด์ ช่วงโควิด อะไรก็แพงนะคะ แพงก็ต้องกินตายไปแล้วไม่ได้กินนะคะก็ต้องกินอยากกินก็ต้องกินนะคะ อาจะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปใส่กับบ่ลืมดอก คันบ่ได้กินก็คือตายเด้อนี่อันนี้ขาดบ่ได้ ไผที่โพสต์ไอ้สต๊กสเต็กข่อยบ่สนเพราะว่าข่อย ข่อยบ่อยากโพสต์ข่อยเบื่อมัน นะเพราะว่าเนี่ย เบิ่ง คันว่ากินยากก็ว่าอยู่ดอกก็ แต่ว่ามันก็บ่ยากเด้ค่ะอันเอาไปย่างกับไอ้ไมโครเวฟแหม ไมโครเวฟมันมีโปรแกรมให้เฮ็ดมีปิ้งมีย่างมีอบมีอิหยังอะนะคะ เนี่ย ปลาทูกับปลาหมึกแห้งนะคะ บักฮุงพร้อมแล้วค่ะ บักกอกบักกอกนี่บักกอกนี่บักกอกบักกอกนี่ แพงแพง นะคะอ่านี่ปูปูนี่อัน ซื้อเข้าเจ้ามาแล้วก็มาดองเองนะคะ ดองเอง ปูทะเลนี่แหละ นี่บักฮุง นี่บักนาว พริกพริกกระปลูกเองนะคะพริกนะคะปลูกเองนี่น้ำปลาร้า นี่น้ำบักขามน้ำบักขามก็ซื้อเขา ทามาริน พาสเตอร์ไอ้พวกนี้เขาสิเอิ้นไอ้ ไอ้พาดพวกไอ้เขาเอิ้นน้ำยังอะ พาสต้าพวกนี้ไหม เอ่อมันเป็นแบบน้ำข้นๆน่ะเขาจะเอิ้นพาสต้าก็คือปลาแดกเขาเขาก็เอิ้นน้ำพาสต้าคือกันได้เนี่ย พาสต้า fish เนี่ย เนี่ยของพ่อใหญ่ใหม่นี่ตำแซ่บบ่ได้โฆษณาลาวดอกก็ตำแซ่บ นี่เบิ่งปิ้งปลาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ขาดบักเขือเครือพี่น้องลืมซื้อบักเขือเครือ ไอ้ คนไปซื้อยังบ่ทันได้มาอยู่ซ่าแท้บุนี่ เดี๋ยวสิตำหมดละ หิวข้าวแห้งแล้วข้าวเหนียวก็สุกแล้วทุกอย่างเนี่ย เนี่ย ใส่เยอะไม่ได้นะคะเพราะว่า ตัวเองเป็นเบาหวานก็จะใส่นิดนึงนะน้ำตาลปี๊บ ผงชูรสนิดนึง รอคุณสามีไปซื้อ มาให้ไปซื้อไอ้บะเขือเทศไหมคะบ่ทันได้มาอยู่ปานนี่ เพิ่นไปช็อปของเพิ่นเนาะ อาจังใดเด้อค่ะไอ้คลิปนี้เด้อเดี๋ยวสิมาเอ่อ รีวิวตำบักหุ่งนี่แหละ ไอ้ของพื้นๆบ้านบ้านเฮานี่แหละ หันผู้ใดชอบกับไอ้ คนที่อยู่ไกลเนาะมันก็ไอ้ โอ้ยบางคนก็สิว่าจังซี่ก็เฮ็ดลงเนาะก็ยังกล้าเฮ็ดลงคลิปเนาะ ก็ยังว่าอย่าหมู่เจ้าอย่าดราม่าหลาย เอ้ยกด Subscribe นะ Subscribe รู้จักบ่ซัก ตะไคร้เนี่ยนี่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 ตะไคร้นี่ <laughs> หัวตะไคร้ปลูกปลูกไว้เด้อค่ะ งามนี่ผักแป้นก็งาม ผักแป้นผักเอ่ออีหยังก็กุ้ยช่ายป่ะเออเนี่ย กุ้ยช่ายภาษาไทยแต่เออ ภาษาอีสานผักแป้นบ้านตุกข่อยนี่แหละค่ะ นี่นี่ กระถินก็ เหลือแต่กลางนะคะเดี๋ยวก็หนาหอนจะงามนะคะ มีทุกอย่างผักแพรวก็มีนะคะ มีทุกอย่างค่ะตะไคร้นี่ขาดบ่ได้ นี่ข่าอยู่นี่ก็ใกล้สิสะระแงงแกงกันละแต่ว่าบัก มะกรูดใบมะต้นมะกรูดนะสะระแงงแกงแล้วค่ะเนี่ย สะระแงงแกงแล้วตายแล้วนะคะ นี่ล่ะมันยากตรงนี้ล่ะเมือง หนาว แต่ว่ามันก็ยากเนาะ ขาดบ่ได้เนาะเฮาเคยกินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่อะนะเอาคันผู้ใดมาก็ กด Subscribe ให้แน่เด้อค่ะเด้อให้มีคนติดตามจาก หนึ่งพัน คนเนี่ย เพราะผ่านกด YouTube เนี่ยค่ะเนี่ย เอาค่ะมะเขือเทศมาแล้วจากที่เราอันนี้ก็ตำไว้แล้วนะคะ ใส่เครื่องไปแล้วนะคะ มะเขือเทศมาแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวตำส้มตำต่อนะคะ สาวๆ รอแป๊บเดี๋ยวโชว์ตอนตำสีมันจะน่ากินแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตำก่อนเด้อจ้าเด้อ ค่อยว่ากันไหมคลิปหน้านะคะคลิปนี้เอาสั้นๆ ตำบักหุ่งซื่อๆดอกอยากกิน เออ เอา โอ้ยพี่น้องบ่อยากจะบรรยายเลยค่ะแซ่บหลาย นี่ค่ะหน้าตามันจะออกมาแบบจังซี่แหละ มันครบเครื่องเนาะบักกอก ปู แล้วก็พริกก็หอมหอมพริกขี้หนูเอานี่แหละ นะคะมาเด้อมากินน้ำกันบัดนี้สิกินก่อนแล้วบัดนี้หิว นะคะเบิ่ง อย่าเพิ่มน้ำลายไหลน้ำกันเด้อ มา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 กินผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อ ปักหมุดมาอยู่ตอนนี้อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปพาไปเที่ยวต่อนะคะพาไปชมนะคะสถานที่ฮอลแลนด์นะคะ ว่ามีอะไรดีมีอะไรสวยงามนะคะ หลังจากกินเสร็จก็จะไป เดินท่องเที่ยวอีกแล้วนะคะไปเดินออกกำลังกายนะคะเห็นสถานที่สวยก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ อขอจบคลิป ส้มตำ บักกอกมะกอกนี่แหละล่ะค่ะบ้านเฮ้านี่แหละค่ะแซ่บหลายแซ่บเวอร์มีปูพร้อม นะคะอ่าแค่นี้เด้อค่ะเด้ออาหารการกินก็มีแค่นี้แหละ แนวมัก ของบ่มักคุณนะแม่สิราคาแพงสำหรับก็บ่กินเด้อค่ะอันนี้ก็แพงแพงอยู่พี่ แพงกว่าเนื้อก็ยังอีกซ้ำ โอเคนะคะ
Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.